ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วิชานี้เป็นวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ โดยเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ ก็คือ Internet of Things นั่นเองค่ะ บางคนอาจจะคุ้นหูมาบ้างนะคะ กับรายการโทรทัศน์ในด้านของเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี หรือสื่อต่างๆนะคะ ที่เขามีการนำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยีตัวนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักว่า Internet เนี่ย of Things เนี่ยคืออะไร แล้วก็มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง รวมไปถึงมันสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาทำความรู้จักในส่วนของตัวความหมายของมันก่อนนะคะ Internet of Things นะคะ ตัวย่อของมันก็คือ IoT นั่นเองค่ะ โดยภาษาไทยนะคะ เราจะเรียกว่าอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งค่ะ แต่ว่าเราอาจจะนิยมเรียกนะคะเป็นในส่วนของ Internet of Things นะคะ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะของอุปกรณ์นะคะ ที่มีการเชื่อมโยงนะคะ เข้าสู่พวกอุปกรณ์ไฟฟ้า ตัวรับหรือเซ็นเซอร์นะคะ เข้ากับโครงข่ายอินเทอร์เน็ต โดยส่วนสำคัญของ Internet of Things ก็คือโครงข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ตู้ ATM นะคะที่เรากดเงินใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยค่ะ ถือได้ว่าเป็น Internet of Things ชิ้นแรกของโลกเลย เพราะว่ามันสามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ สื่อสารกันได้ โดยเครือข่ายของธนาคารนั่นเองไปยังสาขาต่างๆนะคะ ซึ่งเจ้า ATM เนี่ยถือกำเนิดขึ้นมานะคะ ตั้งแต่ปี 1974 นะคะ ก่อนที่จะมีการใช้คำว่า Internet of Things อีก ต่อไปนะคะมาดูในส่วนขององค์ประกอบของ IoT หรือว่า Internet of Things นะคะ ซึ่งมันจะประกอบด้วยกัน 4 ส่วน โดยส่วนแรกเราจะมาพูดถึงในส่วนของฝั่งผู้ใช้ ฝั่งผู้ใช้เนี่ยค่ะจะต้องมีอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการสื่อสารหรือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เราต้องการนะคะที่เป็น IoT นั่นเอง ก็อย่างเช่นพวกโทรศัพท์มือถือนะคะ iPad หรือเครื่องมือสื่อสารต่างๆ และที่สำคัญก็จะต้องมีในส่วนของแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือ หรือพวก mobile app แบบนี้ค่ะ โดยพวกแอปพลิเคชันพวกนี้ค่ะก็จะถูกพัฒนาหรือถูกเขียนขึ้นมานะคะ เพื่อใช้ในการสั่งการนะคะ อุปกรณ์ IoT พวกนี้ โดยเมื่อฝั่งผู้ใช้เนี่ยค่ะมีการส่งสัญญาณนะคะในการสื่อสารไปยังอุปกรณ์ IoT มันก็จะต้องผ่านในส่วนของเครื่องบริการหรือโบรกเกอร์นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Cloud ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะคะ ที่ ซึ่งมันก็จะกระจายนะคะสัญญาณไปในส่วนของอุปกรณ์ gateway อุปกรณ์ gateway เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นลักษณะของตัวกระจายสัญญาณนะคะ เหมือนถ้าบ้านนักเรียนมีในตัวนี้ค่ะที่มันกระจายสัญญาณ Wi-Fi ค่ะ มันก็จะเป็นตัวที่จะส่งสัญญาณนะคะ Wi-Fi หรือ Bluetooth เนี่ยค่ะไปยังอุปกรณ์ IoT นะคะที่เราได้ทำการติดตั้งไว้ ซึ่งเจ้าตัวอุปกรณ์เนี่ยไม่ใช่ว่าตู้เย็นบ้านเราแบบธรรมดาแบบนี้จะเปิดได้ มันก็จะต้องเป็นอุปกรณ์นะคะที่มันสามารถรองรับกับระบบการใช้งานแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ค่ะก็มาดูในส่วนของอุปกรณ์ IoT นะคะ อุปกรณ์ IoT เนี่ยก็คือจะมีลักษณะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะคะ มีความสามารถในการตรวจวัดสถานะในบริเวณที่สนใจนะคะ อาจมีการเชื่อมต่อกับกลไกควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ เพื่อสั่งงานนะคะ นั่นก็คือเป็นแผงวงจรนะคะที่มันไปอยู่ในพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ที่เราต้องการให้มันสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือได้อะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีแผงวงจรอยู่ ซึ่งบางทีโทรทัศน์แอร์หรือว่าตู้เย็นธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำได้ถึงขั้นนั้นนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องมีแผงวงจรเหล่านี้อยู่ด้วย อันที่2นะคะจะเป็นอุปกรณ์ gateway นะคะที่ครูพูดไปเมื่อกี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระจายสัญญาณหรือเป็นทางผ่านนะคะ ให้อุปกรณ์ IoT เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ก็เหมือนกับว่าเจ้าตัวอุปกรณ์เนี่ยค่ะมันจะรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะมาจากคลื่นอะไรก็แล้วแต่เลย โดยจะผ่านอุปกรณ์ gateway นี้ก่อน จากนั้นมันก็จะกระจายแล้วก็เชื่อมต่อไปยังอุปกรณ์ IoT ที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อนั่นเองค่ะ ต่อไปในส่วนของเครื่องบริการเซิร์ฟเวอร์นะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือโบรกเกอร์นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะของเครื่องคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูง จะทำหน้าที่เป็นจุดรวบรวมประมวลผลและเชื่อมโยงข้อมูลของอุปกรณ์ IoT ดังนั้นเครื่องบริการตัวนี้ค่ะจะต้องเป็นเครื่องบริการที่มีประสิทธิภาพสูงมาก สามารถเก็บข้อมูลได้อย่างไม่จำกัดนะคะ เพราะว่าเหมือนบางทีเนี่ย เหมือนถ้าพูดกันง่ายๆเลยแบบตัวเซิร์ฟเวอร์หลักๆเนี่ยค่ะเราจำเป็นจะต้องมีพื้นที่ให้บริการเยอะ เพราะว่าจะมีคนทั่วไปเนี่ยมีการฝากข้อมูลอัปโหลดข้อมูลนะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลรวมถึงการประมวลผลและเชื่อมโยงไปยังอุปกรณ์ หรือเชื่อมโยงไปยังสิ่งต่างๆบนโลกนี้ได้นะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ฝั่งผู้ใช้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของการแสดงผลสถานะที่ตรวจจับได้จากอุปกรณ์ IoT ให้ผู้ใช้ได้รับทราบนะคะ ในรูปแบบของแอปพลิเคชัน เหมือนตัวนี้ค่ะที่ครูบอกว่ามันเป็นอุปกรณ์ฝั่งผู้ใช้ ซึ่งมันอาจจะต้องมีทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการส่งสัญญาณก็จะเป็นในส่วนของโทรศัพท์มือถือค่ะ แล้วก็พวกสัญญาณ Wi-Fi รวมไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ถูกพัฒนาเฉพาะนะคะ ในด้านของการ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ IoT พวกนี้นั่นเอง โดยในฝั่งของหน้าจอผู้ใช้เนี่ยค่ะ มันก็จะแสดงพวกสถานะ รวมถึงการสั่งงานไปในตัวด้วยนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของการใช้ประโยชน์จาก Internet of Things ค่ะ สิ่งแรกคือมันสามารถรับส่งข้อมูลรูปแบบดิจิทัลได้นะคะ ซึ่งในปัจจุบันข้อมูลดิจิทัลเนี่ยค่ะจะมีความจำเป็นอย่างมากเลย เพราะเราสามารถที่จะนำไปใช้ร่วมกับเทคโนโลยีอื่น ๆ ได้ทันที โดย IoT เนี่ยค่ะมันจะมีคุณสมบัติหนึ่งก็คือสามารถที่จะเก็บข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของดิจิทัล สามารถที่จะเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วนะคะ มันจะมีความรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นในการเชื่อมต่อนั่นเอง ต่อไปในด้านของความแม่นยำใช้ได้ตลอดเวลาแล้วก็ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์นะคะ ข้อมูลจาก IoT เนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นแค่ข้อมูลดิจิทัลนะคะ มันก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วเลย เหมือนเอาพูดได้ง่ายก็คือเหมือนกับว่าเราทักไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนตอบกลับมา นั่นคือเป็นการ ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์นั่นเองค่ะ ก็คือเราสามารถ รับรู้ได้ตลอดเวลาเลย เหมือนนักเรียนเนี่ยมีแอร์ตัวหนึ่งในบ้านนักเรียนมีการสั่งเปิดปิดด้วยโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ย มันก็คือเป็นการส่งรับข้อมูลแบบเรียลไทม์นะคะ มันก็จะมีความแม่นยำสามารถใช้งานได้ตลอดเวลานะคะ ช่วยให้มีข้อมูลในการตัดสินใจได้ทันท่วงที เหมือนพวก กล้องวงจรปิดอะค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ย เราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถดูความเคลื่อนไหวภายในบ้านหรือนอกบ้านได้ โดยเรามีมือถือแค่เครื่องเดียว เราก็สามารถเห็นได้ว่าตอนนี้ที่บ้านเกิดอะไรขึ้นถูกไหมคะ ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือของเรา ซึ่งส่งมาจากกล้องวงจรปิด โดยเราสามารถที่จะเปิดดูเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปลดภาระงานของบุคลากรนะคะ ซึ่งในอดีตเนี่ยเราจะจำเป็นจะต้องใช้คนในการจัดเก็บข้อมูลถูกไหมคะ อาจจะออกมาเป็นเอกสารออกมาเป็นแฟ้มข้อมูลนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเมื่อเราหาความผิดพลาดนะคะของข้อมูลเนี่ยเราอาจจะต้องใช้บุคลากรเนี่ยค่ะในการหา ซึ่งมันอาจจะทำให้เสียเวลานะคะ หรือว่าอาจจะทำให้หาได้ยากมากยิ่งขึ้น แต่ในปัจจุบันเนี่ย IoT เนี่ยค่ะ มันสามารถที่จะเรียนรู้ในการหาความผิดพลาดของเทคโนโลยีได้ด้วย ต่อไปทำงานตรวจสอบในจุดที่คนเข้าไม่ถึง เราสามารถที่จะออกแบบพวก อุปกรณ์ IoT หรือเขาจะเรียกว่าในส่วนของ Smart Device เนี่ยค่ะ ให้มันมีขนาดเล็กลงได้ และก็ทนทานสามารถติดตามคนที่เข้าถึงยากหรือจุดที่มี อันตรายระหว่างดำเนินการได้นะคะ อย่างเช่น ภายในท่อส่งน้ำมันหรือบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะใช้คนไปได้ไม่ใช่ไหมคะ บางทีเราจะเห็นว่ามีการใช้ตัวหุ่นยนต์ หรือมีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่มันสามารถส่งข้อมูลมายังโทรศัพท์มือถือหรือเครื่องมือรับ ฝั่งของผู้ใช้ได้ โดยเราไม่จำเป็นจะต้องเสี่ยงชีวิตลงไปนะคะ แล้วก็ทรัพย์สินจากการที่จะต้องเข้าไปในพื้นที่อันตรายได้ด้วย เหมือนการ บินโดรนแบบนี้ค่ะ เราไม่รู้ว่าเหมือนดาดฟ้าสมมติอะดาดฟ้าเนี่ยมีผู้ร้ายอยู่จับตัวประกันแบบนี้ค่ะ เราไม่สามารถที่จะขึ้นไปดูว่าตอนนี้ตัวประกันของเราเป็นอย่างไรถูกไหมคะ เราก็สามารถ ใช้อุปกรณ์ IoT อย่างเช่นอะไรเอ่ย อย่างเช่นโดรนที่ใช้ในการบินนะคะ เราก็ใช้โดรนพวกนี้ค่ะเข้าไปสอดส่องได้ โดยเราก็ ดูภาพนะคะจากอุปกรณ์รับที่อยู่ฝั่งเรา นั่นคือมันสามารถที่จะตรวจสอบได้นั่นเอง ในส่วนของข้อดีของเทคโนโลยี IoT ตัวนี้นะคะ คือมันสามารถที่จะควบคุมอุปกรณ์ต่างๆได้โดยไม่จำกัดระยะทางนะคะ ก็คือไม่จำกัดว่านักเรียนเนี่ยจะอยู่ส่วนไหน ขอแค่นักเรียนมีโทรศัพท์มือถือมีแอปพลิเคชันและมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะ ดู หรือควบคุมอุปกรณ์เหล่านี้ได้จากระยะไกลได้เช่นเดียวกัน แล้วก็รวมไปถึงด้านอื่นๆอีกมากมายเลยที่ใช้ในการอำนวยความสะดวกเหมือนของใช้ในบ้าน สมัยนี้เห็นไหมคะ เครื่องดูดฝุ่น เห็นไหม เราไม่จำเป็นจะต้องมา ดูดฝุ่นด้วยตนเอง โดยใช้เครื่องใหญ่ๆหนักๆ เราจะมีตัวที่เป็นดูดฝุ่นที่มันสามารถ เปิดแล้วก็ดูดฝุ่นได้เองตามที่พื้นแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นการตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเอง ต่อไปสามารถทำงานแทนมนุษย์ได้ไง เห็นไหม ทำงานแทนมนุษย์ได้ยังไง ก็เหมือนครูยกตัวอย่างเมื่อกี้เลย ก็คือส่วนที่เป็นพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ยค่ะ พวกเครื่องดูดฝุ่นเราสามารถที่จะกดเปิดแล้วมันก็จะดูดไปตามที่ของมันเอง เมื่อมันไปชนกับสิ่งกีดขวาง มันก็จะเด้งกลับออกมาแบบนี้ค่ะ มันสามารถทำงานแทนมนุษย์ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปลดเวลาหรือลดค่าใช้จ่าย การใช้อุปกรณ์พวกนี้ค่ะ มันมีการลงทุนสูงก็จริง แต่ว่าเหมือนกับ เราซื้อมาปุ๊บ เราสามารถที่จะ ลด อะไรหลายๆอย่างได้เยอะมาก อย่างเช่นลดแรงลดเวลา การที่เราจะมานั่งดูดฝุ่นแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้ แล้วเราก็ใช้เวลาตรงนั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่น มันก็คือเป็นการลดเวลา ลดค่าใช้จ่ายก็คือว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยค่ะ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งาน หรือตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ดังนั้นมันอาจจะรองรับการใช้งาน เหมือนเราซื้อลงทุนไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้งานได้ระยะยาวนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อดีนะคะ ข้อเสียของเทคโนโลยีเหล่านี้ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งแรกเลย ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าใครอยากจะมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ในบ้านนะคะ ขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลย ก็คือเหมือนกับว่า นักเรียนก็ต้องกลับมาทำงานทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ เมื่อไม่มีอินเทอร์เน็ต ดังนั้นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก สมมุตินักเรียนมีกล้องวงจรปิดอยู่ที่บ้าน นักเรียนต้องการดูกล้องวงจรปิดจากบ้านแบบนี้นักเรียนอยู่ข้างนอก ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต นักเรียนก็ไม่ได้ทราบความเคลื่อนไหวอะไรที่บ้านได้เลย นั่นก็คือเป็นในด้านของข้อเสีย ค่าใช้จ่ายด้านอุปกรณ์ที่ค่อนข้างมีราคาแพงถูกต้อง อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีมักมีราคาแพงค่ะ เพราะว่ามันเกิดจากการพัฒนาการประดิษฐ์นะคะ การที่จะต้องการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ให้สูงที่สุดเนี่ย มันจึงต้องมีราคาแพงเช่นเดียวกัน มันก็จะต้องแลกมาด้วยราคา ถ้าอยากได้ความสบาย เราก็ต้องแลกมาด้วยราคา อยากได้แอร์ที่มันเปิดปิดได้ เพราะเกิดจากความที่เราไม่อยากลุกขึ้นไปปิดไปเปิดอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงเช่นเดียวกัน ต่อไปค่าใช้จ่ายในการติดตั้งอุปกรณ์ อันนี้ก็เยอะใช้ได้เลย เพราะว่ามันเกิดจากการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตถูกไหมคะ มันอาจจะต้องมีอุปกรณ์เสริมที่นอกเหนือจากอุปกรณ์พื้นฐานของมันนั่นเอง ต่อไปความปลอดภัยของข้อมูลอันนี้แหละสำคัญที่สุด เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอะค่ะ แล้วก็อุปกรณ์มันมีการเชื่อมโยงกันด้วยเครือข่ายเดียวกันในบ้านแบบใช้เครือข่ายเดียวกันทั้งบ้าน ทำให้การบำรุงและรักษาเนี่ยจะต้องบำรุงอยู่เสมอ บำรุงปรับปรุง แล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยของข้อมูลซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมอเลย มันก็เหมือนกับการที่เราโดนแฮ็กเฟซอะค่ะ ก็คล้ายๆแบบนั้นแหละ เพราะว่าเหมือน Facebook มันก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลกันถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะโดนแฮ็กได้ง่าย ดังนั้นความปลอดภัยของข้อมูลก็คือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ต่อไปความผิดพลาดที่เกิดจากการประมวลผลผิดพลาดของ IoT ความที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปหมดนะคะ เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยค่ะ มันสามารถที่จะผิดพลาดได้นะคะ ก็คือเกิดจากมนุษย์เรานี่แหละ เราอาจจะตั้งระบบผิด หรือติดตั้งอุปกรณ์อะไรผิด รวมไปถึงพวกสัญญาณต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็จะก่อให้เกิดการประมวลผลที่ผิดพลาดได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวจบในส่วนนี้นะคะ นักเรียนก็ไปตอบคำถามใน Google Form ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันในตอนต่อไป ซึ่งตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ IoT นะคะ ซึ่งมันก็จะมีการนำเอาเทคโนโลยี IoT เนี่ยค่ะไปใช้ในหลากหลายด้าน เพื่ออำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองค่ะ